ยังไงคะความรักค่ะ
มันยังไงคะ
มันยังไงครับ
สถานะหัวใจตอนนี้เป็นยังไงคะ
ก็
พูดออกมาค่ะพีเตอร์พูดออกมาค่ะ
<laughs> ครับก็
มีความสุขใช่ไหมคะ
มีความสุขมากครับ
โสดหรือไม่โสดคะ
ไม่โสดแล้วครับ
ยังไงคะแบบว่าคนนี้ได้รู้จักกับผ่านยังไงคะ
<laughs> ก็จริงๆแล้วได้คุยกันโดยบังเอิญนั่นแหละครับ
ค่ะ เขาเป็นใครพีเตอร์บอกได้ไหม
ก็ไม่ใช่คนในวงการนะครับครับเป็นคนนอกวงการ
ผ่านแบบเพื่อนแนะนำให้รู้จักหรือว่ารู้จัก
เปล่าครับโดยบังเอิญได้คุยกันอย่างเงี้ยครับแล้วก็คุยกันไปคุยกันมา แล้วก็รู้สึกถูกใจอะไรเงี้ยครับเขาน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ครับ
ทำไมเขาคนนี้ถึงถูกใจพี่เตอร์คะเขาดูแบบว่าเอ้ยพี่เตอร์ก็
นั่นสิครับก็ผมคิดว่าอาจจะมันหลายอย่างอะหลายอย่างคือเป็นคนฉลาดมากอย่างเงี้ยครับเก่งขยัน แล้วก็ มันมีอะไรที่มันคล้ายกันมากหลายอย่างหลายอย่างครับคือ
ค่ะ
คุยแล้วมันทุกอย่างมันคลิกมันเข้ากันหมดเลยครับ
อืม
อันนี้ก็คือเริ่มต้นนะจากหนึ่งเพราะว่าไม่ได้มีใครแบบมีคนสารสำคัญหรือแบบแนะนำให้รู้จักเลย
ใช่ครับไม่มีใครแบบชงไม่มีอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ค่ะ เตอร์นานเท่าไหร่แล้วคะ
ก็ปีที่แล้วอะครับ
อ๋อ
ครับ
คือเราเริ่มสถานะจากอะไรก่อน
จริงๆแล้วก็เหมือนแบบคุยเล่นคุยแซวกันก่อนนะครับได้เจอกันคุยเล่นคุยแซวอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไม่ได้มาในทางที่แบบชอบอะไรเงี้ยครับแต่ว่าแซวกันไปแซวกันมาแล้วเอ๊ะ มันทำไมคนนี้มันมีอะไรที่มันพิเศษอะครับ แล้วก็เลยแบบ พอสักพักนึงก็เริ่มชวนไปกินข้าวกันไปดูหนังกันอะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยวนะใครเป็นคนชวนเหรอคะพี่เตอร์
<laughs> ก็นั่นแหละก็คุยกันว่าเอ้ยเรามันควรจะไปดูหนังกันเนาะอะไร
อ่
ค่ะ
เงี้ย
า
หรือว่าควรจะไปกินข้าวกันสักมื้อดีไหมอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
แปลว่าเริ่มจากการที่ว่าเราเริ่มรู้สึกพิเศษขึ้นเรื่อย
เจาะลึกเลยนะเนี่ย
ๆนานๆพี่เตอร์จะ
เราพีเตอร์จะเจอเปิด
แต่นะ
<laughs> ครับ
ใจค่ะ
ก็นานแล้วล่ะนานแล้วล่ะโสดมานานครับ
ค่ะ
จริงๆเราคิดไหมคะว่าแบบจะเปิดใจให้ใครอีกสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตเรา
จริงๆแล้วผมไม่ได้คิดเลยครับก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าผมโฟกัสกับงานแบบหนักมากอย่างเงี้ยครับทำงานอย่างเดียวเลยอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะเจอใครสักคนอย่างเงี้ยแต่ว่า
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์ที่ดีครับ
อืมแล้วคือพอเจอคนนี้แล้วคลิกคนนี้คือเปิดตัว อลังการเหมือนกันนะคะกับการโพสต์แบบนี้
อ่า
ก็จริงๆแล้วก็มีหลายคนถามอย่างเงี้ยว่าเมื่อไหร่จะเห็นหน้าเมื่อไหร่จะเห็นเต็มตัวอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ก็ เขาก็เป็นคนนอกวงการอะเนาะแล้วก็
ค่ะ
นั่นแหละจริงๆแล้วก็ ผมก็หวงอ่ะผมขอเก็บไว้ดูเองก่อนแล้วกัน
แต่ทำไมถึงตัดสินใจที่โพสต์อะคะพี่
พีเตอร์
ก็จริงๆแล้วก็อยากจะ ใจนึงก็อยากจะบอกกันแหละว่าอ้าวเราเจอใครสักคนหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แต่ก็นั่นแหละครับมันก็อย่างที่ว่ามันคนที่อยู่นอกวงการบางทีการแบบว่า วงการบันเทิงบางทีมันก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแบบมีอะไรที่มันแบบเยอะอะไรเงี้ยครับหมายถึงว่าหลายสิ่งอย่างอย่างเงี้ยครับซึ่ง
ค่ะ
ก็ไม่ได้อยากจะสร้างความวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบค่อยๆให้รู้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ แล้วเขาเข้าใจเราใช่ไหมพีเตอร์
เข้าใจครับเข้าใจคืออย่างที่ว่าคือใจหนึ่งก็อยากจะตะโกนบอกโลกอย่างเงี้ยครับ
โอ้
นิดนึง
เราข้างรักเหมือนกันนะคะเนี่ย
นิดนึงนิดนึง
ข้างรักเลยค่ะ
นิดนึงแต่ว่าใน <laughs> แต่ว่า
ขนาดแบบผู้จัดการเองก็บอกว่ายังไม่เคยเห็นหน้า
อีกใจหนึ่ง
ใช
เลย
่
ใช่ครับใช่อยากก็ใจหนึ่งก็อยากจะบอกโลกแต่อีกใจหนึ่งก็ต้องการเคารพเขาด้วยอย่างเงี้ยครับก็ให้เกียรติผู้หญิงอย่าง
ค่ะ อืม
อย่าง
เงี้ยครับ
จุดเออ
ทางผู้หญิงเขาขออะไรยังไงบ้างคะในการที่คบกับเราแบบไม่อยากเปิดเผยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมีข้อ
เออ
ไม่ได้ขออะไรเลยครับ
ตกลงกันไหม
ค่ะ
ก็เป็นการให้เกียรติเขามากกว่าครับ
ถูกใจอะไรเขามากที่สุด ในการคบกันมาระหว่าง1 ปีที่ผ่านมา
ถูกใจที่สุดแหละครับ ผมชอบที่ตัวเองเป็นตอนอยู่กับเขาอะ
มันเป็นยังไงคุณพีเตอร์อธิบายให้หนูฟังหน่อย มันเป็นยังไงคะ
มันมุ้งมิ้ง
โอ้ ตัวเล็กเลยเหรอครับพีเตอร์ตัว
อะ
เดี๋ยวนะคะ
เล็กลงมาเลยเหรอ
ก็แบบมันน่ารักดีอะครับ
อื
อืม
ม
แปลว่าคือเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งเลยโดยปกติคือเราจะเห็นพี่
พีเตอร์มามาดแมนเออ
เตอร์ในแบบสายลุยๆแบบ
ก็ลุยอยู่ครับก็ลุยอยู่แต่ว่าก็เหมือนแบบ เหมือนพออยู่กับเขาแล้วมัน ทุกอย่างจะบอกว่าทุกอย่างมันสงบมันก็ไม่ใช่อะครับเพราะเขาก็เป็นคนสนุกสนานมาก
หรือทุกอย่างเป็นสีชมพูเหรอคะ
ฮะ
ทุกอย่างเป็นสีชมพูเหรอคะ
สีชมพูพาสเทล
โอ้
พี่ต้องเคยแบบว่า
ครับ คุณผู้ชมครับผู้จัดการผมใกล้จะอ้วกแล้ว
เราเคยแบบว่ามองกลับแบบเฮ้ยมาสังเกตตัวเองว่าแบบเฮ้ยเราอาการคลั่งรักขนาดนี้เลยเหรอเคยคุยแบบ
ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเป็นนะครับ
ค่ะ
ก็แต่ว่ามันก็รู้สึกดีนะครับรู้สึกดีก็มันเป็นอะไรที่ก็ คืออยู่กับเขาแล้วมันก็มีความสุขอะครับแค่ได้อยู่กับเขาแค่ได้คุยกับเขาอย่างเงี้ยซึ่งไม่ได้เจอกันทุกวันนะครับก็เขาก็ทำงานผมก็ทำงานอย่างเงี้ยครับก็ได้เจอกันบ้างอย่างเงี้ยครับแต่ก็คุยโทรศัพท์เยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็
ค่ะ
ครับแฮชแท็กน่ารักมาก
โดยปกติไม่ค่อยเห็นพี่เตอร์ในมุมแบบนี้
มุมนี้
ใช่
คือตั้งแต่รู้จักกันมาคือไม่มีมุมเขินหรือมุมแบบอย่างนี้ให้เห็นเลยนะ
ใช่ มายืนบิดให้หนูดูอย่างเงี้ยไม่มี
ผมว่าก็น่าจะเป็นครั้งแรกนะครับ
ใช้เวลานานไหมคะกว่าจะมั่นใจในแบบให้กับรักครั้งนี้อะค่ะ
คนคนนี้
ผมว่าไม่นานนะครับคือตอนแรกอะไม่ได้ ก็ไม่ได้คิดว่าแบบจะได้เป็นแฟนกันหรือว่าได้คบกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าคุยไปคุยมาวันที่ผมรู้ว่าแบบเฮ้ยมันจริงๆแล้วคุยกันแบบคุยกันถูกคอมากเข้ากันได้ดีมากอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้ลังเลครับก็คิดว่าแบบเออมัน คงจะต้องเป็นอย่างนี้ครับ
ค่ะ
มันใช่
<laughs>
คือแปลว่าพอเริ่มสถานะคือใจเราก็ตรงกันคือตอนที่เราบอกเขาว่าเรา เขาคือคนที่ใช่เขาก็รู้สึกแบบนั้นกับเรา
ครับ
มันมี moment แบบขอเป็นแฟนอะไรอย่างงี้ไหมคะ
พี่บอกเขายังไงอ่ะเพราะว่าตอนนี้หนูรู้สึกว่าหนูไม่เคยเห็นพีเตอร์ในโหมดคลั่งรักขนาดเนี้ย
ความรักความรักแบบผู้ใหญ่เขาขอเป็นแฟนกันยังไงคะ
ก็ อธิบายไงดี
ดอกไม้
จริงๆแล้วมันก็เหมือนแบบ คือพอได้คุยกันไปคุยกันมามันก็เราก็ได้ออกไปดูหนังได้ออกไปกินข้าวอะไรเงี้ยมันก็เหมือนแบบ มันก็ใจหนึ่งมันก็เหมือนแบบเป็นแฟนแล้วอะไรเงี้ย แต่ก็มีอยู่วันหนึ่งที่ผมบอกว่าเราก็เป็นแบบว่าขอเป็นทางการหน่อยอะไรเงี้ยเราเป็นแฟนกันแล้วนะ
อ๋อ
ง่ายๆเรียกใช้คำ
มีดอกไม้ไหมคะ
ไม่ก็ผมก็พูดอย่างนี้เลยไม่ได้ก็แบบเหมือนนั่งคุยกันอยู่อะไรเงี้ย
เออ
นี่จริงๆแล้วเราถือว่าเราเป็นแฟนกันแล้วนะอะไรเงี้ย
อ๋อ
เขาก็เขิน
อย่าง official
เขาเข้าใจในตัวตนของพีเตอร์ไหมคะว่าแบบเฮ้ยแบบคือ
เราเป็นสายเที่ยวสายลุยสาย
เข้าใจ
biker
ก็เข้าใจครับเข้าใจเข้าใจแล้วก็คือสายงานผมอย่างเงี้ยครับพวกรายการที่ผมถ่ายมันก็ เดินทางตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
กิจกรรมที่มีอยู่เป็นประจำอย่างเงี้ยช่วงหลังนี่จะขี่มอเตอร์ไซค์เข้าป่าอย่างเงี้ยครับก็ยังขี่อยู่ แต่เขาเป็นคนที่รักธรรมชาติ
ค่ะ
เขาชอบเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็น แต่ว่าชอบเดินนะครับเขาชอบ trekking
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับก็มี set trip เหมือนกัน set trip แล้วก็ไปเดินป่ากันเหมือนกันอืม
กดดันมีความกดดันสำหรับรักครั้งนี้ไหมคะ
อะไรนะครับ
มีความกดดันสำหรับรักครั้ง
กดดันไหมพี่
ความกดดันเหรอครับ
นี้ไหมคะ
ผมว่าไม่มีนะครับไม่มีเพราะว่าทุกอย่างมันก็ขอบคุณครับ <laughs> นะ อ๋อนึกว่าให้ซับน้ำตา
ไม่ตามเรามั้ง
ซึ้งซึ้งซึ้ง
ไม่มีแล้วทำน้ำตาเนี่ย
มันเป็นน้ำตาแห่งความสุขครับ
พี่เตอร์ค่ะอย่างนี้เราคบกันมาประมาณปีหนึ่งแล้วเราติดแฟนไหมคะ
เราเป็นอะไรนะ
ติดแฟนติด
ติดแฟนไหมคะ
ติดแฟนเหรอครับ ก็ติดนะครับ จะให้อธิบายไงดีครับคือก็เอาพูดตรงๆก็คือก็อยากอยู่กับเขาตลอดเวลานั่นแหละ
โอเค โอ้
แต่ว่าต่างคนต่างมีความรับผิดชอบมีงานการต้องทำอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ครับ รักครั้งนี้มันมองไกลไปถึงจุดไหนหรือว่าเราวาง position ตัวเอง
ไว้ยังไง
กับเขาไว้ยังไงบ้างครับเตอร์
ก็ คือก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้วางแผนอะไรนะ <laughs> แต่ก็คือผมคิดว่าทุกอย่างมันเข้ากันได้ดีจริงๆดีมากๆจริงๆครับ
ขออนุญาตถามค่ะพี่เตอร์เขาเข้าใจไหมคะว่าเราเคยแบบผ่านเรื่องราวชีวิตมาอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ผมว่าทุกคนรู้อยู่แล้ว <laughs> ครับก็มี
ค่ะ
จริงๆแล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรครับแบบทุกคนเขาจะมี story อยู่แล้ว story ซึ่งมันก็จะมีหลาย perspective นะครับมีหลายมุมมองมีหลายวิธีที่จะเล่าเรื่องของแต่ละคนอยู่แล้ว แต่ผมก็เป็นอีกเรื่องที่ผมประทับใจมากเขาบอกว่า เขาไม่ได้มองที่ สิ่งที่คนอื่นเขาพูด เขาไม่ได้มองที่สิ่งที่ แบบว่ามันเป็น story ที่แบบว่าเป็น impression ของคนอื่น แต่ว่าเขาจะดูที่ตัวผมอย่างเงี้ยครับว่าเป็นยังไงอย่างเงี้ยซึ่ง เขาก็เห็นอะไรบางอย่างที่ เขาก็ชอบอะครับ
อ่า ซึ่งมันก็ทำให้เรามั่นใจว่าโอเคในเมื่อเขารู้ทุกอย่างรู้ตัวตนของเราแล้วไม่ได้ไป
ก็ จริงๆแล้วผมตอนแรกผมก็ไม่ได้พูดอะไรเนาะแต่ว่าพอเขาพูดอย่างนี้ก็รู้สึกเกิดความประทับใจ แล้วผมก็เลยมีความรู้สึกว่า อยากจะเล่าให้เขาฟังจากมุมมองของผม
อืม
อะไรอย่างนี้ครับ
ตอนนี้ก็เรียกว่า happy มาก
สีชมพูพาสเทล
เออพีเตอร์ค่ะ
อุ้ย
ไม่ใช่
สีชมพูพาสเทล
พีเตอร์ค่ะมีชื่อเรียกให้พวกหนูไหมคะสำหรับ แฟนพีเตอร์อะค่ะ
<laughs> ชื่อเรียกเหรอครับ ชื่อเรียกเหรอว่าจะให้เรียกอะไรดีใช่ไหมครับเรียกอะไรดีอ่ะ
ใช่ค่ะ
คุณอะไรดีคะ
คุณคนนั้นคุณจุดจุดหรือว่าสาวคนหนึ่ง
น้องจักรยานคิตตี้แล้วกัน
โอ้โห
หนูต้องไปถอดรหัสอีกไหมคะ
น้องจักรยานคิตตี้
อะไรนะ น้องจักรยานคิตตี้
โอเค โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบ